พับโจทย์พวกนั้นไว้ก่อน พับโจทย์พวกนั้นไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ลืมมันไปเลยก็ได้ค่ะ ว่าสิ่งที่เราเขียนมาเนี่ยคืออะไร สิ่งที่เราแบกมาคืออะไร เราลองวิเคราะห์ดู แล้วเราอาจจะเจอของใหม่ อาจจะต้องเอาขึ้นบ่าเหมือนเดิมค่ะ แต่เบาลงละ น้ำหนักมันอาจจะเบาลง เราไปข้างหน้าได้ฉิวขึ้นนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราจะลองมาประเมิน ไม่ใช่ประเมินสิ วิเคราะห์ดีกว่า วิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มพวกเรานะคะ กลุ่มพับพึงทานเนี่ย กลุ่มหินก้อนดิใช่ไหมชื่อกลุ่มอะไรพี่จำไม่ได้ เนี่ยกลุ่มที่พวกเราทำเนี่ยนะคะ ว่าเราเองเนี่ยสามารถที่จะทำงานในประเด็นในประเด็นนั้นๆในชุมชนของเราได้ไหม อย่างเช่นพระพึงทานจะทำในประเด็นเรื่องพระพึงทานมันหายไปใช่ไหมเออ ศักยภาพของเราต่อเรื่องนี้มีมากน้อยแค่ไหนนะคะ เป็นสี่ช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็เขียนหมายเลขหนึ่งสองตามพี่ตั๊กเลยนะคะ อ่าหนึ่งอยู่ฝั่งหนึ่งอยู่ด้านบนขวาแล้วก็ล่างขวาเป็นสองสามสี่อ่ะกิจกรรมต่อไปนี้อาจจะให้พวกเราต้องช่วยกันช่วยกันคิดนิดหนึ่งนะคะ แต่ไม่ได้คิดเรื่องที่มันยากอะไรเลย แต่คิดถึงกลุ่มของตัวเราเอง คิดจากความเป็นจริง อาจจะไตร่ตรองจากความเป็นจริงนะคะ กับสิ่งที่มันเป็นอยู่ เราจะทำลงไปในช่องที่หนึ่งก่อนนะคะ ทำลงไปในช่องที่หนึ่งก่อนนะ ช่องอื่นยังไม่ต้องสนใจนะคะ ช่องที่หนึ่งพี่อยากให้พวกเราช่วยกันคุยคุยออกมาก่อนนะ แล้วก็สรุปลงไปในช่องที่หนึ่งว่ากลุ่มของเราเนี่ยค่ะ มีจุดแข็งอะไรบ้าง จุดเด่นของเราอะค่ะ จุดดีของเรา สิ่งที่เราอะกลุ่มเรามีอะกลุ่มอื่นอาจจะไม่มี สิ่งที่กลุ่มเราโดดเด่นกว่ากลุ่มอื่นๆ โดดเด่นหรือว่าเป็นจุดแข็งต่อการทำงานในประเด็นนั้นๆ ในพื้นที่ของเรา อะไรบ้างที่เรามี เขียนลงไปเลยค่ะ เฉพาะช่องที่หนึ่งค่ะ ช่องต่อไปนี่จะตรงข้ามกับช่องแรก มองที่กลุ่มเราเหมือนกันค่ะ มองที่กลุ่มเราเหมือนกัน ว่ากลุ่มเราเนี่ยมีจุดอ่อนอะไรบ้างต่อการทำงานเรื่องพวกนี้ช่องที่สามการทำงานของกลุ่มพวกเราต่อประเด็นนี้ค่ะ มีโอกาสอะไรดีๆ เข้ามาบ้าง ยกตัวอย่างพี่เอทำงานเรื่องเรื่องสุขภาวะทางเพศกับเด็กวัยรุ่นมาหลายปีมากค่ะ เป็นสิบปีเลยเนาะช่วงปีสองปีหลังเนี่ยมีโอกาสที่ดีมาก เพราะว่าเด็กผู้หญิงท้องไม่พร้อมเนี่ยเกิดขึ้นในปริมาณที่สูงมากเฮ้ยทำไมเป็นโอกาสดี โอกาสดีของมันก็คือว่ารัฐประกาศเป็นนโยบายให้ทุก ทุกพมจ.ปฏิบัติการเรื่องนี้พมจ.สั่งการลงไปที่โรงเรียน ซึ่งแน่นอนก็ต้องเป็นโรงเรียนที่เราทำงานอยู่ด้วย จากเดิมที่เราเข้าไปทำงานเรื่องนี้ได้ติดติดขัดขัดพอมีนโยบายลงมา ปรากฏว่า โอ้ เราก็ทำงานในประเด็นนี้ได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น ครูก็สนใจมากขึ้นจากเดิมที่สนใจมากไม่สนใจมากอ่าตัวตัวนโยบายต่อประเด็นปัญหาเนี้ยมันทำให้เป็นโอกาสในการทำงานของเรา ช่องสุดท้ายค่ะ มองจากข้างนอกอีกเหมือนกันนะคะ มองจากปัจจัยที่อยู่ข้างนอกไม่ใช่มองจากตัวเรา มองจากข้างนอกอีกเหมือนกัน ว่ามีอะไรบ้างไหมที่เป็น ข้อจำกัดหรือว่าอุปสรรคที่จะทำให้การทำงานของเราเนี่ย เป็นไปได้ติดติดขัดขัดไม่ลื่นไม่ไหลอ่าอย่างเช่น โรงเรียนมีนโยบายไม่มีนโยบายเรื่องสิ่งแวดล้อมเลย ผู้ปกครองไม่เข้าใจเราเลยว่าเราจะต้องมาทำกิจกรรมและมักจะไม่ค่อยอนุญาตให้เรามา หรือ อะไรแบบนี้บลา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 อีกเยอะแยะมากมายที่เป็นที่เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้มาจากข้างนอกนะคะ เป็นอุปสรรคหรือข้อจำกัดในการทำงานของเราค่ะ
อ่า เมื่อต้องรู้ว่าศักยภาพเขาไปถึงจะทำได้แค่ไหนเนี่ย เราก็ต้อง ต่อไปก็พาน้องไปเรียนรู้เครื่องมือที่จะวิเคราะห์ว่าศักยภาพตัวเองเนี่ยอยู่แค่ไหนอยู่ตรงไหน ด้วย การวิเคราะห์ สวอต ก็คือจุดอ่อนเขามีจุดอ่อนจุดแข็ง โอกาสและข้อจำกัดยังไง นั่นก็คือว่า ศักยภาพภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอกที่จะมาช่วยให้เขาทำงานแก้ไขตรงนี้ได้สำเร็จนะคะ